สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะดูในเรื่องของไพ่ยิปซีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองกันบ้างไพ่ใบแรกคือ Justice นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Judgment Knight ถือไม้ Five of Cups 1เหรียญ เป็นไพ่7ถ้วย เด็กถือเหรียญ เป็นไพ่ Seven of Pentacles Eight of Wands ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Three of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ The High Priestess ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวพฤษภได้ไพ่ The Judgment Judgment เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะถูกปลดปล่อยพลังงานนะครับ ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีอิสระต่อการคิดการตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดใครโสดมีโอกาสที่ตัวคุณเองอาจจะพบรักกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้มีโอกาสในแนวโน้มทิศทางที่ถือว่ายังโอเคได้อยู่นะครับ ใครที่แบบเจอกันแบบปุบปับฉับพลันเนี่ยอาจจะเจอแบบคนเหมือนกับเป็นคนที่เคยมาคุ้นกันมาก่อน คนที่เคยแบบรู้สึกว่าอาจจะเป็นอดีตชาติของเราก็ได้นะครับ ที่อาจจะมีความผูกพันกับตัวคุณ แล้วเขากลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งจากไพ่ Judgment คุณอาจจะพบเจอกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบกระทันหันสำหรับใครที่โสดหรือไม่โสดก็แล้วแต่มีโอกาสที่ตัวคุณอาจจะเจอนะครับ คู่ครองคนรัก คนเก่าก็ได้ในสำหรับบางคนอาจจะกลับมาหรือหมุนเวียนกลับมา ไม่ว่าคุณจะอยากได้หรือไม่อยากได้ก็แล้วแต่ อาจจะมีคอมเมนต์มาบอกว่ากลับมาทำไมในเมื่อแบบเราก็ไม่ได้อยากได้ หรือเราไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรแบบเนี้ยเขาจะกลับมาทำไมอะไรเงี้ยแล้วแต่ตัวคุณจะรับพิจารณาหรือไม่แต่ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการเขาหรือไม่ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเป็นฝ่ายเลือก ถ้าใครต้องการก็โชคดีไป แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ต้องการ คุณก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจ คุณก็ตัดเขาไปครับ ก็ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เพราะว่า judgment หมายถึงไพ่ของเวรกรรมด้วยเช่นกันนะครับ อิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าใครที่กำลังรอคอยอยู่เนี่ยมีไพ่ Five of Cups เนี่ยกำลังรู้สึกเหมือนกับ เศร้าวิตกกังวลหรือกำลังรู้สึกเหนื่อยกับการแบกภาระกับในเรื่องของภาระใจเพราะเราอาจจะรู้สึก sensitive ง่ายและก็มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ถูกเติมเต็มเราเลยกำลังรอคอยเขาอยู่นั่นหมายความว่า judgment มาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาถ้าคุณยังอดทนและรอคอยเขาได้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการใครที่ยัง move on ไม่ได้นั่นนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็จะสามารถปลดปล่อยพลังงานกับในเรื่องของความรู้สึกเป็นอิสระได้การปลดปล่อยของไพ่ judgment มีอยู่2แบบ 1การปลดปล่อยในลักษณะที่ว่าใครกำลังเศร้าวิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่สามารถ move on กับความคิดของเราได้นะครับเพราะคุณอาจจะยัง sensitive อยู่มีไพ่ใบนี้คือไพ่7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยมาขยายไพ่5ถ้วยเนี่ยแปลว่า super sensitive นะครับแปลว่าอะไร super sensitive แปลว่าเราจะมีจิตใจที่อ่อนไหวมีความรู้สึกที่แบบ move on กับความคิดไม่ได้คิดวนแล้ววนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับคิดวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถเอามันออกจากหัวได้กับในเรื่องของความรู้สึกทั้งที่ตามจริงแล้วเขากับคุณก็อาจจะยังเลิกกันไปแล้วนะครับหรืออาจจะห่างกันไปแล้วแต่เรามีความรู้สึกยังติดค้างในใจยังต้องการคำตอบในสำหรับบางคนเนาะอาจจะยังมีอะไรที่ค้างคาในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของภาวะจิตใจอะไรแบบนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะยังมี passion อยู่จากไพ่ Eight of Wands passion เนี้ยมันค่อนข้างรุนแรงเหลือเกินเพราะคุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะเหมือนกับตัดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อเขาได้หนึ่งไม้เนี่ยมันแปลว่า passion ที่รุนแรงในลักษณะที่ว่า เกินการควบคุมคุณอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเรารู้สึกว่าเหมือนกับทำไมเราต้องโหยหาทำไมเราต้องรู้สึกเหมือนกับยังมีความรู้สึกที่ยังต้องการคำตอบแล้วก็ต้องการเขาอยู่จากไพ่หนึ่งไม้อันนี้คือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอาจจะต้องตัดสินใจนะครับเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ไพ่ใบนี้บอกว่า ใครที่แบบว่าต้องการจะ move on คุณจะสามารถ move on ได้จาก judgment judgment แปลว่าการถูกปลดปล่อยเป็นอิสระนะครับใครที่ถูกจองจำอยู่พันธนาการกับในเรื่องของความรู้สึกที่ยังติดค้างอยู่ในใจนะครับคุณจะสามารถปลดปล่อยได้แล้วก็เป็นอิสระได้แต่ถ้าเกิดใครที่หมายความว่าต้องการการกลับมาของคู่ครองคนรักคุณก็จะได้รับการปลดปล่อยแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่การกลับมาในที่นี้ถามว่าจะดีหรือร้ายมันอยู่ที่ตัวคุณเป็นฝ่ายกระทำด้วย คือเราต้องรู้ด้วยนะว่าการที่เขากลับมามันมีหลายจุดประสงค์มากแต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องไปดูในพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะครับคือไพ่เนี่ยจะดูในลักษณะของมุมกว้างๆแต่เราสามารถดูในลักษณะของ horasat ไทยในการดูสภาวะโดยรวมอีกครั้งหนึ่งภาพรวมอีกครั้งหนึ่งว่าเขาอาจจะต้องการอะไรจากตัวคุณนะครับบางทีแล้วการกลับมาของเขาอาจจะยังเป็นคู่กรรมคู่เวรของคุณหรืออาจจะเป็นคู่สร้างคู่สมก็ได้มันอยู่ที่ว่า judgment นี้จะเป็น judgment แบบไหนแบบที่เขาบอกว่าเป็นไพ่เวรกรรมไงแปลว่าใครเป็นคู่เวรคู่กรรมก็อาจจะยังกลับมาต้องชดใช้กันแต่ถ้าเกิดใครที่มันเป็นลักษณะของการที่เป็นคู่ที่สามารถแบบปลดปล่อยพันธนาการหมายความว่าเป็นอิสระคือหมายถึงอย่างที่บอกว่ามันมี2ความหมายแปลว่าอิสระหรือแปลว่าการกลับมาที่ต้องชดใช้กันก็ได้ดังนั้นคุณต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance ตัวเองให้ได้จากไพ่ Justice Justice เนี่ยแปลว่าคุณต้องรู้จักทำสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเราต้องพยายามอยู่ในความเป็นกลางนะครับความเป็นกลางแปลว่าเหมือนกับ Justice ผู้หญิงคนนี้กำลังปิดตาข้างหนึ่งเปิดตำราแล้วก็ ตาชั่งอ่ะมันเท่ากัน ใน Justice ในตามตำนานไพ่เนี่ยนะครับผมไม่ได้อ่านตำนานไพ่แบบชัดเจนนะแต่ผมดูในลักษณะของปริศนาของไพ่แล้วเนี่ยไพ่ Justice จะต้องตรงติ้งเลยตาชั่งต้องตรงทั้งที่แมวขาวกับแมวดำเขาอยากจะเปรียบว่ามันมีความไม่เท่าเทียมแต่มันเท่ากันในตามไพ่นั่นแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราต้องพยายามทำทุกอย่างให้เท่าเทียมมันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูกมันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องของกฎหมายมันไม่ได้เป็นข้อบังคับแต่มันเป็นลักษณะของความรักมันไม่มีคำว่าผิดมันไม่มีคำว่าถูกมันอยู่ที่ว่าตัวเราตัดสิน ใจกับเขาแบบไหนมันมีแต่ความสมดุลกับไม่สมดุลความไม่สมดุลก็แปลว่าคุณต้องพยายามเติมเต็มทุกอย่างให้มันสมดุลถ้ามันขาดแปลว่าคุณต้องเติมเต็มให้มันเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้ามันเกินนะครับเราก็พยายามตัดทอนให้มันน้อยลงแบบนี้เป็นต้นนี่คือความสมดุลที่ถูกต้องชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณเป็นราศีของความเถนตรงอยู่แล้วคุณก็ต้องพยายาม ปล่อยวางความรู้สึกต่างๆอย่าไปยึดติดจนเกินไปนะครับเพราะราศีพฤษภเป็นราศีที่ยึดมั่นมากอะไรที่มันแบบไม่คุ้นชินก็จะไม่ชอบแต่อะไรที่มันรู้สึกว่าชินกว่าคุณจะรู้สึกว่ายึดติดตรงนั้นนะครับค่อนข้างแบบเหมือนกับเหมือนไม่ค่อยอยากจะแปรเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยคือชาวพฤษภก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะจิตใจสมดุลแล้วก็ balance ตัวเองไปให้ได้นะถ้าคุณรู้สึกว่าเราเยอะจนเกินไปเราต้องพยายามลดภาวะ อีโก้หรือความเป็นตัวตนของเราเองลงมานะครับแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราใส่ใจดูแลเขาน้อยเกินไปเราก็ต้องเติมเต็มความรู้สึกทุกอย่างให้เขามากขึ้นเพื่อให้ตาชั่งมันเท่ากันเหมือนเดิมนี่คือใจกลางของคำว่า justice นะครับ อันนี้คืออธิบายให้แบบชัดเจนที่สุดแล้วนะไม่รู้ว่ามีสำนักอื่นหรือ คนอื่นๆอ่านแบบนี้ไหมแต่อันนี้ก็สไตล์ของผมนะก็อาจจะติดตีปริศนาไพ่บางคนก็บอกยืดเยื้อแล้วแต่นะครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะ character ของใคร character ของคนนั้นนะครับอิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือว่ายังมีการติดต่อการสื่อสารกันจากไพ่สามเหรียญอย่างที่บอกว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังต้องการที่จะเจอกันหรือต้องการจะเคลียร์ความชัดเจนใดๆคุณก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่จะได้คุยกันเคลียร์กันได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่างที่บอกว่าเราต้องสมดุล balance ตัวเองแล้วเราคงต้องเปิดรับในเรื่องของพลังงานในด้านบวกเยอะๆการเปิดรับพลังงานในด้านบวกไม่ได้แปลว่ารับพลังงานจากไพ่อย่างเดียวแปลว่าคุณต้องเปิดรับพลังงาน energy ดีๆจากตัวเราเองด้วย อะไรแบบนี้นี่คือการปิดกั้นแต่ไพ่9ถ้วยมันจะมีอีกไพ่หนึ่ง9ถ้วยอันนั้นเปิดรับพลังงานอันนี้คือปิดรับพลังงานเพราะไปโฟกัสแต่ความสูญเสียอันนี้คือไม่ใช่นะครับคุณต้องปล่อยวางจากไพ่ Justice ให้ได้Judgment ให้ได้นะครับและสมดุลกับ Justice ให้ได้แล้วตัวคุณจะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งใช้เวลากับการอดทนและรอคอยจากไพ่7เหรียญ7เหรียญเนี่ยแปลว่าเราต้องพยายามนิ่งแล้วก็อยู่ในที่ของตัวเองสักพักหนึ่งเนาะ7เหรียญแปลว่าการได้รับนะครับแปลว่าการรอคอยแปลว่าผลลัพธ์ในสิ่งที่เราแบบอดทนมาเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีไงแล้วคุณจะได้รับความเป็นอิสระต่อใจสักทีถ้าเรายัง move on ไม่ได้คุณก็จะ move on ได้ถ้าเรารู้จักพยายามบริหารในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ของตัวเราเองให้มากขึ้นเนาะตอนนี้ดาวหลายดวงค่อนข้างเดินโคจรพักองศา ในทาง horasat ไทยดาวเนี่ยเวลาโคจรพักองศาเนี่ยแปลว่าดาวมันถอยหลังนะครับมันจะทำให้ทุกอย่างดูหน่วงดูหนืดดูช้าดูไม่เป็นใจอะไรแบบเนี้ยเราต้องรู้จักที่จะ healing ตัวเองนะครับจาก justice นั่นแหละแล้วก็อดทนแล้วก็รอคอยอยู่ในที่ของตัวเองสักพักหนึ่งพอเวลามันมีอะไรที่ดีขึ้นเนี่ยคุณก็จะค่อยๆแบบได้รับในผลลัพธ์ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเป็นอิทธิพลของไพ่นะครับอันนี้ขึ้นราศีธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่เรากับเขายังมี passion ต่อกันแล้วก็ยังสามารถที่จะมีในเรื่องของพลังงานในการดึงดูดให้เขานะครับกลับมาหาตัวคุณเองได้เนาะแต่ก็ต้องแบบใช้เวลาอย่างที่บอกไปพยายามดูกันให้ดีเก็บเล็กผสมน้อยเด็กถือเหรียญอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินได้สูงที่สุดนะครับสองธาตุนี้เนาะ ก็มีโอกาสมีแนวโน้มของการที่เขาอาจจะกลับมาหาคุณก็ได้ถ้าเรากับเขามี passion ต่อกันนี่คือไพ่ของการมี passion ส่วนไพ่อันนี้คือไพ่ของการเก็บเล็กผสมน้อย moment สิ่งดีๆของเราที่เขากับเรามีความรู้สึกดีๆต่อกันพยายามเป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับแปลว่าเราต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขาเหมือนกับที่เขาก็จะเติมเต็มความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเราต่างคนต่างมี passion ต่อกันมันก็จะเป็นเสน่ห์ในการดึงดูดกันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งช้าๆเนี่ยแต่มันก็จะได้พระสองเล่มงามนะครับเราอดทนอดกลั้นเรียนรู้กับเขาได้มากเท่าไหร่เราก็จะรู้ในลักษณะของจุดอ่อนจุดด้อยนะครับของตัวเราเองกับเขาแล้วเราก็ไปปิดช่องว่างตรงนั้นซะนะครับแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นถ้าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตเนาะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องกระทำไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์มีไพ่เด็ก Eight of Pentacles แปลว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆจากความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่หรืออาจจะเป็นรักเดิมก็ได้อย่างที่บอกไปว่าไพ่อาจจะมีโอกาสของการที่ใครที่มีความรักครั้งใหม่ก็จะเจอกันแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันส่วนใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อยากให้เขากลับมาก็ยังจะพอมีโอกาสของการกลับมาได้แต่การกลับมาอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณนั่นอาจจะเป็นไพ่ของเขาเรียกว่าคู่กรรมของคุณที่เขาอาจจะกลับมาต้องชดใช้กันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะดังนั้นคุณก็อย่าคาดหวังจนเกินไปนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาใช่คู่ของเราหรือเปล่าศีลเสมอกันหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูเนาะแต่ยังไงก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่ดีจากไพ่1เหรียญเกิดขึ้นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่หมอดูหรือไพ่ The High Priestess นะครับ The High Priestess เนี่ยคือมีลูกแก้วใช่ไหมครับแล้วก็อักษรรูนและก็ไพ่ยิปซีนั่นหมายถึงไพ่ของหมอดูจริงๆไพ่ The High Priestess คือไพ่ของความเป็นรักเชิงซ้อนแต่ไพ่สำรับนี้อยากจะสื่อสารให้เห็นว่าถ้าเรารู้จักในลักษณะของการแบบเรียนรู้ปล่อยวางหรือปรึกษาผู้รู้ คำว่าผู้รู้ในที่นี้ก็คือหมอดูนั่นแหละถ้าเราแบบปรึกษาผู้รู้อาจจะทำให้เราแบบมี guideline ในการแบบหาทางออกให้กับชีวิตหรือรู้ว่าเขาใช่คู่ของเราไหมที่เราจะต้องฝากชีวิตไว้กับเขาหรือจะเข้ากันได้หรือไม่อันเนี้ยเราคงต้องปรึกษาผู้รู้ถ้าคุณต้องการความ make sure อีกครั้งหนึ่งเพราะไพ่ขึ้นมาเตือนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ